แพ้นมวัวผิวดีขึ้นนะคะน้องกลับไปกินนมวัวเหมือนเดิมได้ไหมคะสามเดือนขอบคุณค่ะคุณแม่สิรินทิพย์นะคะ ทีนี้ถามว่าแพ้นมวัวนะคะจะกลับไปกินนมวัวได้ไหมคุณแม่ต้องไปถามคุณหมอที่รักษาน้อง คุณหมอที่รักษาน้องนะคะจะตอบคำถามได้เป๊ะปังอลังการแบบ suitable นะคะเนาะที่สุดนะคะนั่นก็เป็นเพราะว่าคือเด็กที่แพ้โปรตีนนมวัว เมื่อลูกโตขึ้นอาการแพ้นมวัวจะดีขึ้นแล้วก็หายไป แล้วน้องจะสามารถกลับมากินนมวัวแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากวัวได้ทั้งหมดเลยนะคะทั่วไปถามว่าน้องจะดีขึ้นแล้วก็หายไปเมื่ออายุเท่าไหร่ บอกไม่ได้แล้วแต่คนบางคนปีหนึ่งดีขึ้น บางคน สองสาม ปีดีขึ้น บางคน ห้า ปีดีขึ้น หรือว่าบางคนถ้าเป็นหลากหลายระบบค่ะ อาจจะเป็นยาวนานกว่านั้น ดังนั้นคนที่จะตอบคำถามแม่ได้เจอจรัสเป๊ะปังอลังการงานสร้างสุดคือคุณหมอที่ดูแลรักษาลูกของคุณแม่ ดังนั้นนะคะหากเราเอาแบบสบายใจแม่โบแนะนำว่าไปปรึกษาหารือกับคุณหมอก่อนใด ๆ ก็คือเขาเป็นหมอที่เป็นเจ้าของแพทย์เราเนาะเออคุยกับเขานะคะว่าเอ๊ะจะอะไรยังไงดี ถ้าสมมติว่าโอเคนะคะกินได้แล้วเราก็จะได้สบายใจนะคะเนาะแล้วก็กลับมากินผลิตภัณฑ์นมเดิมนะคะโอเคไหม